สวัสดีค่ะแม่เพลินคนชอบปลูกค่ะ วันนี้แม่เพลินจะพาเพื่อนๆมาดู ดินของแม่เพลินจ้ะดินที่แม่เพลินใช้ในสวนเนี่ยแม่เพลินจะใช้แบบ สองสูตรนะคะเพื่อนๆสูตรสูตรแรกที่แม่เพลินใช้ก็คือเป็นดินที่ว่าแม่เพลินหมักเลยอะค่ะหมักตั้งเอาไว้ก่อนแต่ดินนั้นอะต้องใช้เวลาหนึ่งเดือนนะแต่ดินที่เพื่อนๆเห็นแม่เพลินปลูกอะคือแม่เพลินปรุงแล้วก็คือปลูกต้นไม้เลยเลยค่ะส่วนเนี่ยเป็นดินที่แม่เพลินหมักไว้นะพวกนี้ยังใช้ไม่ได้จ้ะนี่ต้องใช้เวลาหนึ่งเดือนนะแม่เพลินถึงจะจะเอาไปปลูกต้นไม้นะคะเพื่อนๆ เอ้ยหกถุงที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ตอนนี้เหมือนแม่เพลินกำลังจะทดลองดินนะคะทดลองดินหมักของแม่เพลินนะคะเอ่อสูตรนี้แม่เพลินหมักคือ หกถุงนี้คือข้างล่างแม่เพลินจะใส่เออใส่ ข้างล่างแม่เพลินจะใส่เป็นกาบมะพร้าวสับรองจากอันดับแรกนะ สำหรับหกถุงนี้นะ เอ่อแล้วก็แม่เพลินก็จะเติม เอ่อใบไม้ลงไปจะเป็นพวกใบมะม่วงใบอะไรของแม่เพลินในบ้านเนี่ยค่ะ
ผลไม้แห้งเหรอคะ
จ้าเป็นใบไม้แห้งเนี่ยค่ะแล้วแม่เพลินก็จะเติมเอ่อเศษอาหารลงไปค่ะเป็นเศษอาหารสดก็ได้หรือว่าเป็นพวกเอ่อเอ่อเศษอาหารที่เราหมักอะค่ะที่ที่อยู่ในถังน้ำหมักเราที่เป็นพวกกากอะไรอะแม่เพลินก็จะมาเติมเขาลงไปนะแล้วก็แม่เพลินก็จะเอาดินกลบอีกครั้งหนึ่งและแม่เพลินก็จะใส่ขี้วัว ลงไป เป็นเป็นเป็นชั้นต่อมาแล้วก็เอาดินกลบจ้ะเป็นชั้นชั้นบนสุดเลยเนี่ยสูตรนี้คือแม่เพลินลองลองทำดูนะเพราะว่าเศษอาหารบ้านเราอ่ะมันมีเยอะค่ะเพื่อนๆหมักใส่ถังอะไรก็เอ่อมีเยอะแยะแล้วก็เหลือกินทุกวันนะเราก็ต้องพยายามเอามาทำให้มันเป็นประโยชน์สำหรับต้นไม้ของเรานะคะเนี่ย เออแม่เพลินกำลังทดลองดูอยู่นะว่าเวลาแม่เพลินปลูกต้นไม้กับดินสูตรนี้ต้นไม้แม่เพลินจะเป็นยังไงนะตอนนี้แม่เพลินกำลังหมักอยู่ก็ได้เกือบเกือบจะครบเดือนแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ยังไม่ถึงนะแม่เพลินจะรอให้ให้เขาย่อยก่อนพอแม่เพลินหมักเรียบร้อยแล้วแม่เพลินจะก็จะเอาน้ำอะค่ะผสมกับ อี เอ็ม มาลดเขา ลดเขาทุกวันเลยค่ะลดเพื่อจะให้เอ่อช่วยเร่งในการย่อยสลายของเขานะให้ให้เขาย่อยสลายเร็วขึ้นนะคะเพื่อนๆ แม่เพลินทำเอาไว้ เอ่อสามสูตรจ้ะนี่คือสูตรแรกนะเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูสูตรที่สองกับที่สามที่แม่เพลินทำตรงโน้นนะไปกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆเอ่อดินนี้นะคะนี่สูตรที่สองของแม่เพลินนะคะนี่ตรงนี้สี่ถุงนะคะนี่สี่ถุงแม่เพลินหมักเอาไว้นะไอ้ดินสี่ถุงที่แม่เพลินหมักเอาไว้นี่เป็นสูตรนี้คือเอ่อเป็นดินหมักขี้วัวของแม่เพลินค่ะแม่เพลินทำข้างล่างสุดคือแม่เพลินจะใส่กาบมะพร้าวสับนะรองไว้นะแล้วก็เอ่อแม่เพลินก็ใส่ดินธรรมดานี่ค่ะลงไป แล้วก็เอาขี้วัวจ้ะขี้วัวใส่ลงตรงกลางเลยนะแต่ตรงกลางตรงกลางเลยแล้วก็เอาดินนี่ค่ะดินธรรมดาเนี่ยค่ะกบกบอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือดินสูตรที่สองของแม่เพลินนะก็คือเอ่อดินหมักปุ๋ยคอก แล้วก็แม่เพลินก็จะใช้พวกน้ำหมักอะค่ะเป็น อี เอ็ม หรือไม่ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เรามีนี่ค่ะลดมาลดเขา เอ่อสูตรนี้แม่เพลินก็จะหมักไว้หนึ่งเดือนเหมือนกัน เพื่อให้เขาย่อยสลายนะ ให้ให้ให้ขี้วัวที่เราหมักเขาย่อยสลายดีนะคะเพื่อนๆ ส่วนสูตรสูตรที่สามนี่ค่ะนี่อีกสามถุงเนี่ยค่ะ อีกสามถุงนี้แม่เพลินก็ทำเป็นสูตรที่สามคือมันจะไม่เหมือนกันนะ สูตรเนี้ยแม่เพลินจะใช้ เอ่อส่วนผสมก็คือหนึ่งขี้วัวสองแม่เพลินจะใช้แกลบเก่า สาม ใช้ดิน และสี่แม่เพลินจะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับจ้ะนี่สี่ส่วนนะสูตรคือพอแม่เพลินผสมกันทั้งทั้งทั้งสี่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆและแม่เพลินก็เอามาคลุกเคล้าค่ะคลุกเคล้าเขาจนเขาเข้ากันดีนะ ทั้งดินทั้งปุ๋ยคอกทั้งกาบมะพร้าวสับและก็แกลบเก่านะคะเพื่อนๆและแม่เพลินก็เอามาใส่เนี่ยค่ะ ใส่ถุงเข้าไว้นะ แล้วก็ ลดน้ำหมักค่ะลดน้ำหมักเหมือนเดิมคือแม่เพลินจะลดพวกน้ำหมักพวก อี เอ็ม พวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเหมือนเดิม ก็วันเว้นวันหรือวันไหนที่ว่าเราสะดวกเราก็มาลดเขาเพื่อย่อยเขาค่ะเนี่ยสามสูตรเนี่ยแม่เพลินก็จะหมักเอาไว้เอ่อเป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะเพื่อนๆเพื่อจะเอาไว้ในการปลูกต้นไม้ของแม่เพลินนะเอ่อเดี๋ยวแม่เพลินก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆดูคลิปหลังๆนะคะว่าสรุปแล้วแม่เพลินใช้ดินทั้งสามสูตรของแม่เพลินที่แม่เพลินหมักเนี่ยสูตรไหนที่ว่าเขาใช้และเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆแต่ตอนนี้แม่เพลินก็ลองเอาไปปลูกต้นไม้แล้วนะคะ สูตรเนี่ยค่ะ สูตรดินหมักขี้วัวเนี่ยแม่เพลินลองเอาไปหมักเออไปปลูกต้นไม้แล้วนะเออแม่เพลินเอาไปปลูกต้นไอ้ฤาษีผสมตอนนี้เขาก็กำลังงามนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพลินจะพาเพื่อนๆไปดูค่ะ เพื่อนๆนี่ไงคะต้นที่แม่เพลินปลูกค่ะก็เรียกว่าต้นเออฤาษีผสมนะต้นนี้แม่เพลินปลูกมาได้ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ตอนนี้เขากำลังสวยจ้ะนี่แล้วก็มีดอกด้วยนะก็บอกว่าดอกเนี่ยถ้าเราถ้าเขามีดอกให้เราเด็ดดอกทิ้งจะเพราะว่าถ้ามีดอกเขาจะโทรมเนี่ยเดี๋ยวแม่เพลินก็จะเด็ดเขาทิ้งนะคะเนี่ยส่วนดินเนี่ยก็เป็นดินที่แม่เพลินหมักเองนะคะเนี่ยแม่เพลินลองเอามาปลูกเขาดูนะก็แปลว่าเขาก็ งามอยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยววันโน้นแม่เพลินจะบอกเพื่อนๆนะว่าแม่เพลินใช้ดินในเนี้ยเป็นดินสูตรไหนนะในในสามสูตรที่แม่เพลินหมักนะคะ เนี่ยเดี๋ยวแม่เพลินจะบอกส่วนเนี่ยจะต้น เงินไหลมาที่แม่เพลินเคย เอามาปลูกไว้ในกระถางตอนนั้นต้นเล็กๆค่ะตอนนี้ก็โตแล้วค่ะเพื่อนๆนี่กำลังสวยเลย อันนี้ก็เป็นไม้มงคลอีกหนึ่งอย่างนะคะชื่อเงินไหลมานะ เอ่อต้นฤาษีผสมนี่เขาก็เป็นไม้มงคลเหมือนกันนะคะเนี่ย เป็นไม้พวกใบสวยนะนี่ก็ใบสวยเลยเนี่ยส่วนนี่เป็น เอ่อบอนสีที่แม่เพลินเคยถ่ายลงคลิปนะตอนนี้เขากำลังแตกหน่อแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ กำลังแตกหน่อออกมาเหมือนกันค่ะนี่หลายกระถางเลยแต่บอนสีแม่เพลินไม่ได้ตั้งใจจะปลูกก็จริงๆจังๆค่ะเพื่อนๆแม่เพลินแค่เห็นว่าเขาสวยดีก็เอามาลงกระถางแค่นั้นค่ะแม่เพลินเน้นพวกผัก สวนครัวมากกว่านะคะเพื่อนๆ เราก็ปลูกหลากหลายไปนะคะของของกินบ้างของไม้ประดับบ้างนะ จ้าวันนี้แม่เพลินก็ชวนเพื่อนๆมาดูดินหมักที่แม่เพลินทำนะคะว่าเเดี๋ยววันไหนแม่เพลินจะมาสรุปให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าตกลงสูตรไหนดีที่สุดนะที่แม่เพลินหมักนะ เพราะแต่ละสูตรเนี่ยก็ไม่ได้ทำยากอุปกรณ์ก็ไม่ได้หายากกับเพื่อนๆเราก็มีแกลบมีขี้วัวมีเศษอาหารอยู่ในบ้านของเราเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะแค่เราแปลงของเหล่านั้นมาให้เป็นประโยชน์กับต้นไม้ของเรานะคะ เพื่อนๆเราจะได้ประหยัดต้นทุนในการที่เราจะมาทำดินปลูกค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้แม่เพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาชมคลิปของแม่เพลินจนจบคลิปนะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่เพลินด้วย และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ